เฮ้ยพ่อใหญ่พาข่อยไปเบิ่งอันป่าบักโมเจ้า ใครจะปลูกหยังแหน่พ่อใหญ่จักจักไร่นี่
หาไร่พุ่นน่ะ
หาไร่ติ
หาไร่
อันนี้มันหยังนี่อันนี้
อันนี้มันบักโม่นี่
บักโม่บักโม่พันธุ์หยังนี่
โม่พันธุ์มัน กินนาลี
ได้ได้จักเดือนแล้วนี่ยายวี
ได้ บ่ทันได้ พอเดือนดอกยี่สิบมื้อนี่ล่ะ
อืม
อันนี้ยี่สิบมื้อ
อีกสองเดือนรับผลบ่
เจ็ดเจ็ดสิบวัน
โอ้
เจ็ดสิบวันสองเดือนกว่าสองเดือนสิบมื้อ
จักเดือนมันค่อยจะได้รับผล
อีกประมาณบ่เกินสองเดือน ให้ไปกับบักทั่ว
ในบักทั่วเจ้าบักโม่นี่ปลูกห่างจักจักเมตรนี่ปลูกปลูกแบบใดนี่พ่อใหญ่
ปลูกห่างเม็ดหนึ่ง
ความห่างความถี่นี่
ห่างเม็ดหนึ่งนี่ล่ะ
ห่างห่างเมตรหนึ่ง
เออห่างเม็ดหนึ่งนี่ล่ะ
อืม ความห่างร่องร่องแบบนี้เด้
ร่องประมาณเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบแต่ว่าความห่างอันของอันแถวนี่เป็นเมตรหนึ่ง
เออเมตรห้า เออความห่างหลุมเม็ดหนึ่ง
ครับ
ห่างหลุมเม็ดหนึ่ง ห่างร่องนี่เมตรห้าสิบ
นี่แม่นหยังนี่พ่อย่อย
อันนี้มันทั่ว ทั่ว
บักทั่วเบิดแถวเลยแถวเลยบ่
ทั่วฝักยาวหมดเลย
บ่มีบักแตงกวาตะ
ไม่ใช่ดอก
อันนี้บักทั่วนี่ปลูกปลูกจังไดนี่ระยะความห่างความถี่
นี่แล้วก็ห่างซ้ำกันแล้วก็บักโม่แล้วก็เม็ดหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบเซนเก้าสิบเซนนี่ละ
โอ้ ตอนนี้ได้จักเดือนแล้วนี่พ่อใหญ่
ไปก็อีกประมาณสิบห้ามื้อนี่ละ
ประมาณสิบห้ามื้อ
เออสิบห้ามื้อกับบักโม่
มันก็ต้นใหญ่เร็วปานนี้ล่ะ
อันนี้ช่วยเขา มาประมาณ สี่สิบวัน
อืม
ห้าสิบวัน เก็บผลเลย
อีกจักเดือนจังจังค่อยจะได้เอาไม้มาสักข้างมันนี่วิ
กันมีกระซักเดี๋ยวนี้เหรอ
เอ้า
ซักเริ่มซักไปเรื่อยนะ
โอ้คือเริ่มซักไปเรื่อยๆ
เออเริ่มซักไปเรื่อยอีกประมาณ บ่เกินสิบมื้อมันจะออกเคียน
ครับ
มันจะออกเคีย มันจะออกเคียแล้วครับอีกสิบมื้อมันจะออกเคียได้ศอกหนึ่งพุ่นละเป็นข้างได้ก็มัน
อืม คือเริ่มเอามาเสียบได้แล้ว
เดี๋ยวแล้ว ก็เริ่มได้แล้ว
ก็พรวนดินไปจั่งซี้แหล้วบ่ ไถเบิกไถไถกลบบ่นี่หรือว่าจั่งใดหรือว่าไถเบิกออกจบเลย
พอเราสิให้ครบอีก
อืม
ครบแค่ไหนก็ลอง
ไถกลบคืนคือจั่งอั่นเฮ็ดมันนี่ล่ะติ
เออที่มันไถว่าให้ยา
อืม
เพิ่นดินมันนวล ว่ามันแหนบ เป็นบ้าน
เกษตรพื้นบ้าน
ขึ้นบ้าน
คือบ่ลองเอาขี้หมูของญี่ปุ่นมาใส่เบิ่งเป็นฮอร์โมนนะ
ขี้หมูติงามพ้นก็ใส่ดีอยู่กันใส่ก็ใส่ได้ขี้ไก่ขี้หมูก็ได้ได้
อ้อยเพิ่นเขียวๆเด้อล่ะขี้หมูเพิ่น
งามคือกันใส่อ้อยใส่มันก็งามใส่หมูยังดี ใส่หมูยังดีขี้หมูขี้ไก่
สิเอาอิหยังมาลงอีกบ่นี่พ่อใหญ่ คิดว่า
ย่างว่าท่านเนี่ยมันต้องอีก
หือพอก่อน
รอซุมนี้กัน เฮ็ดหลายหลายมันสิบ่ทัน
แม่นล่ะ
เออเฮ็ดเออจักหลักบ่ทันเฮ็ด ข้างบ่ทัน
แต่อั่นปานนี้ยังตาย ลัดหน้าอยู่
เออ อันนี้แต่ละหนาอยู่มันแรง
นี่ซุมมันตายซุม
เออมันบ่
บ่มีแม่นบ่นี่แม่นบ่
เออมันบ่มีเออสามไม้
อันนี้ตาย หลุม
มันนี่ก็เอาบักโม่มาใส่ไหม เอาบักโม่มาเตรียมไป สิเทียบเทียบ
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบัดเพิ่นนั่นสักข้างเนาะ
อ่า
เจ้าเจ้าสิสักข้างยามใดประมาณ ประมาณตอนใด
มือส่งมือละสองสามมือละ
อืม
โซนกำลังปั้นข้างอยู่ขาข้าง
อยู่ไส ข้างโอ้หาเลาะนำหมู่นี่ติ
นี่ เออไม่อยู่ข้างหน่อย
ก็สิเอาไม้ยูคานี่ล่ะมาสักข้างแม่นบ่
เออไม่อยู่ข้างหน่อย
โอ้ เนี่ยสำหรับผู้ใดเริ่มเฮ็ดก็ มาศึกษาได้
ศึกษาเลย ได้ผลบ่ได้ผล
<laughs> ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ว่ากันไปอีก ต้องได้ผลแล้วค่อย บ่ได้เองนี่เคยเฮ็ดอยู่
แม่นอยู่
เคยเฮ็ดมันได้
โอ้เพิ่นเคยเฮ็ดได้ตอนนั้นได้กำไรหลายอยู่เดะ เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ